คือมันเป็นธุรกิจการเมือง เมื่อเป็นธุรกิจการเมืองเนี่ยก็มีการซื้อเสียงซื้อตัวสสพอลงทุนไปแล้วเนี่ยพอได้อำนาจมาก็จะแต่งตั้งข้าราชการที่เป็นของตัวเอง
อืม
ที่สามารถสั่งได้ มันก็เลยเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
นักการเมืองร่วมกับข้าราชการที่ตัวเองแต่งตั้ง ก็สุมหัวกับจีนเทาเขมรเทา
อ่า
แล้วก็ดำเนินการอะไรที่ออกมาแบบนี้
อืม
คือมันทำฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกครับ ผมเชื่อว่าจีนเทากับฮุนเซนมันก็ไม่กล้าทำ
ใช่ อ่า
ถ้าเกิดทางเราไม่สมคบคิดด้วย ประเทศเราใหญ่กว่าเขา ศักยภาพทางกองทัพเราเหนือเขาเยอะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่ฮุนเซนมันจะกล้าท้าทายกับเราขนาด
เอ๊ะบางว่าทำไมเขมรมันมีอิทธิพลเหนือเราขนาดนี้นะครับท่านพลเอกรังสีไม่เข้าใจ
ผมมองแบบนี้นะครับ
อ่า
คือวันนี้เนี่ยคือมันเป็นธุรกิจการเมือง
อืม
เมื่อมีธุรเมื่อเป็นธุรกิจการเมืองเนี่ยก็มีการซื้อเสียงซื้อตัวสส
อืม
และพอพอลงทุนไปแล้วเนี่ยพอได้อำนาจมาก็จะแต่งตั้งข้าราชการที่เป็นของตัวเอง
อืม
ที่ที่สามารถสั่งได้ เพราะนั้น มันก็เลยเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ก็คือ นักการเมืองร่วมกับข้าราชการ
อืม
ที่ตัวเองแต่งตั้งนะฮะ
อืม
ก็สุมหัวกับจีนเทาเขมรเทา
อ่า
แล้วก็ดำเนินการอะไรที่ออกมาแบบนี้
อืม
คือมันทำฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกครับผมเชื่อว่าจีนเทากับฮุนเซนมันก็ไม่กล้าทำ
ใช่ อ่า
ถ้าเกิดทางเราไม่สมคบคิดด้วย
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวต้องไปตัด ช็อตเด็ดเลยถ้าเราไม่สมคบคิดด้วยเนี่ยไอ้ฮุนเซนก็ไม่กล้าจีนเทาก็ไม่กล้าแน่นอนครับใครจะกล้าล่ะ
ครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะหนึ่งประเทศเราใหญ่กว่าเขา
อ่า อืม
สองศักยภาพทางกองทัพเราเหนือเขาเยอะ
อืม
นะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ฮุนเซนมันจะกล้าท้าทายกับเราขนาดนี้
อืมใช่แล้วคนไทยเสียขวัญเยอะนะตอนนี้ว่าเขมรประเทศเล็กทำไมกล้าข่มขู่เราตลอดเวลาเลยแล้วมีอะไรมันก็ไป เจ บี ซี จี บี ซีเสร็จแล้วแม่งก็ไม่ประชุมเออเอามันเอง
ครับ ครับ ก็คือมันเหมือนกับมันพล็อตบทละครไว้แล้วไง
อืม
ว่าถ้าเกิด รวมหัวกันสร้างบ่อนหรือลุกล้ำเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดไม่มีใครโวยวายก็ทำทำเงียบๆไปแต่ถ้าเกิดมีข่าวปุ๊บก็โยนให้
อืม
เจ บี ซี จีบี
อืมอืม
ซี อาร์ บี ซี
ถ่วงเวลาไป
ครับแล้วพอคนลืมก็ดำเนินการต่อ
เหมือนเดิม อืม กลับมา ถึงเขมรที่บุกมาที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเนี่ย
ครับ
ท่านพลเอกศรีคิดไหมว่าอาจจะมีการปะทะรุนแรงเลยเพราะว่าใครๆก็กลัวตายอย่างลักษณะนี้กลัวแล้วเท่านั้นนะ
คือผมมองแบบนี้นะครับ
อ่า
ถ้าเรากล้าทำนะ
อ่า
ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะหมดความความขลังในสายตาของคนกัมพูชา
อ่า อืม
แต่ถ้าเราไม่กล้าทำเนี่ยผมเชื่อไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะยกระดับเป็นศาสดาของกัมพูชา
อื
เพราะว่ามันต้องไปคุยแล้วว่าดูได้ทหารไทยยังไม่กล้ากับมันเลย
เออ
รัฐบาลไทยไม่กล้ากับมันเลย
เออแล้วเดี๋ยวมันแถมไม่บุกมาอีกนิดหน่อยอ่าเห็นไหม
ใช่ครับ
ขณะมันยิงปืนลั่นปุงมังโมมังมันบอกลั่นลั่นนี้อะไรวันละสองสามครั้ง
ถูกครับ
คนไทยหนีกันอุตลุดหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าอันนี้เป็นไฟบังคับของนายกอนุทินที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องกล้าแอนออกมารับผิดชอบในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะท่านเป็นนายกอ่ะท่านเป็นผู้นำสูงสุด
อ่า อืม ใช่ ใช่
คือแม้ว่าท่านจะบอกว่าท่านให้ทหาร ไปแล้วโยนอำนาจทหารมันไม่ใช่สุดท้ายผบ.เหล่าทัพเขาก็มีอำนาจในวงของเขา
อืม อืม
นะฮะถ้าถ้าการปะทะหรือ อาจจะนำสู่การ ขัดแย้งระดับประเทศเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบ
ใช่ ใช่เนี่ยแล้วเราเนี่ยเรายังระวังมากเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยอ พอลุกเข้ามาก็เอาตำรวจไปปราบจราจรไป
ครับ
ดูทรัมป์ดิ
ครับ
มีเรื่องวุ่นวายนิวยอร์กนะเมืองหลวงนะ
ครับ
ไม่เอากองกำลังทหารเข้าไปเลยอ่ะ
ถูกครับ
เออมันแน่ไหมมันเอากองกำลังทหารกองกำลังป้องกันตนเองหาแล้ว
คือวันนี้ผมไม่ค่อยชอบคำพูดที่
เออ
คนไทยบางคนจะพูดว่าไปทำก็ไม่ได้เพราะมันคือมนุษยธรรม
อืม
ผมจะถามกลับว่าเอาแล้วที่คนไทยถูกบุกรุก
อืม
ที่มันฆ่าคนไทยไปที่เซเว่นเนี่ย
เออ
ทำไมพวกมึงไม่เห็นออกมาพูดเลย
เออโรงพยาบาลอีกเออยิงเข้าไปเออ
ใช่ไหมครับอ่า